วันนี้มาดู Dmax ปี 2005 นะคะ ตัวสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะคะ สวยรอบคันเลยนะคะคันนี้สีสวยรอบคันเลย รถเดิมนะคะไม่มีชนเลย ไม่มีชน เลยกระบะ ภายในแม็กไลเนอร์ครบนะคะ แล้วก็ ดูภายในกันหน่อย ทำความสะอาดให้แล้วค่ะ เลขไมล์ 203,000นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในเบาะหลัง แอร์เย็นนะคะคันนี้ แอร์เย็น สนใจดูรถได้ที่บ้านพริกนครนายกนะคะ 0814982095 ค่ะ คันนี้เงินสดอยู่ที่ 155,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ